3 แหล่งผลิตเสื้อผ้าที่ใหญ่และถูกที่สุดในจีน ที่กูรูต่างๆทำคลิปบอกให้คุณเข้าใจผิด ถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงสถานที่พวกนี้พวกคุณไม่มีทางได้รู้จักค่ะ โดยเฉพาะแหล่งที่ 3 ที่คนจีนไปรับมาขายส่งให้คนไทย แล้วบอกว่าเสื้อผ้าพวกนี้มาจากเกาหลีค่ะ 1. ตลาดเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดและถูกที่สุดไม่ได้มาจากหางโจวแต่อยู่ที่กวางโจวค่ะ 2. ตลาดกวางโจวไม่ใช่โรงงานผลิต เพียงแค่เป็นศูนย์การค้าขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในจีน แต่ผู้ผลิตตัวจริงอยู่ที่ตงกวนค่ะ 3. เสื้อผ้างานป้าย high-end สไตล์เกาหลีไม่ได้มาจากเกาหลีค่ะ แต่มาจากเซินเจิ้นหนานโหยเลิกเข้าใจผิดๆได้แล้วค่ะ ถ้าคุณไม่อยากได้เสื้อผ้าที่ซ้ำแบบใคร ราคามาดี ขายง่าย ออกไว ไม่มีคู่แข่ง คุณควรจะมีความรู้ในการนำเข้าสินค้าจีน และเรียนกับคนที่เขาชำนาญและประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ ถ้าอยากลดต้นทุน ไม่อยากผ่านคนกลางนำเข้าได้เองโดยตรง มาเรียนกับเมเม่ค่ะ สอนแบบจับมือทำต้องทำให้เป็น ต้องทำให้ได้ ไม่งั้นเมเม่จะไม่ปล่อยให้คุณไปทำธุรกิจลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะ มีข้อสงสัยหรืออยากได้คำปรึกษาพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะเมเม่ChinaExpert แชร์ความรู้ธุรกิจไทยจีน รู้ลึก รู้จริง เรื่องจีน